เอาละครับ มีคนถามเข้ามามากนะฮะ กับไอ้ล้อตัวรถพับนี่ครับ ระหว่าง สิบสี่ สิบหก ยี่สิบ เนี่ย มันต่างกันยังไงนะฮะ นี่ครับ แต่ละรุ่นนะครับ เอาคร่าวๆก่อน มาคันแรกก่อนเอาคันแรกคนนี้ก็คือ Backer รุ่น Hazy นะครับ เล็กกระทัดรัด น่าใช้มากๆนะครับ เฟรมเป็นตัวท็อปอลูด้วยนะฮะออกมาครับผมกระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง ใครที่บอกว่า สิบสี่ เล็กไปมาเรามี สิบหก ให้ สิบหก ตัวนี้นะครับ จะเป็นเฟรม chromoly ด้วยนะครับ ขนาดล้อ สิบหก นิ้ว พับแนวสมัยใหม่แบบนี้นะครับ ต่อมาครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าฮอตฮิตมากๆนะฮะตัว Gravity นะครับ Gravity เนี่ยก็เป็นล้อ สิบหก นิ้วเหมือนกัน แต่การพับเนี่ยจะแตกต่างกับอีกตัวหนึ่งที่เป็น วี สี่ นะครับผม อันนี้จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งซึ่งลูกค้าเนี่ยตอบรับให้ความสนใจดีมากๆเลยนะครับ ก็คือขายดีทั้งสองรุ่นเลย แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนหกบางคนบอกว่ายังยังลังเลอยู่มาตัวต่อไปเลยครับผม ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยี่สิบ นิ้วตัวนี้จะเป็นตัวไอคอนนะฮะ เป็นเฟรมอลูเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ แต่ตัวยาง ยี่สิบ ตัวนี้จะเป็นยางจุดนะครับ ยางจุดยางทับมีความต่างนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำให้ดู เดี๋ยวเราพูดถึงตัวนี้ก่อน จะเป็นตัวไอคอนยางจุดนะครับผม ตัวสุดท้ายที่เรามาวันนี้นะ จริงๆ Backer เขามีหลายรุ่นเลย แต่ว่าพอดีมันเต็มเฟรมแล้ว เอาแค่นี้ก่อน ตัวสุดท้ายที่แนะนำจะเป็นตัว e-Cosmo ตัวปีใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางทับนะสังเกตนะยางทับกับยางจุดเนี่ยขนาดวงล้อไม่เท่ากันนะ คุณลูกค้าหลายคนชอบถามเข้ามา ถ้าใครอยากได้ที่เป็นยางทับสไตล์ racing อย่างนี้นะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลย e-Cosmo แซด เก้า ยางทับขนาดวงล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ครับวันนี้เราจะมาวัดนะครับ เจ้าตัวขนาดของ Hazy ตัวนี้นะครับ Backer Hazy นะฮะล้อขนาด สิบสี่ นิ้วรุ่นยอดนิยมจากทางค่าย Backer นะครับ คุณลูกค้าสอบถามมาว่าตอนพับเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ มันเล็กขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกความสูงเขาก่อนเลย ความสูงถึงตัวเบาะอยู่ที่ประมาณ หกสิบจุดห้า เซนเท่านั้นนะครับ หรือว่าเผื่อๆก็ประมาณ หกสิบเอ็ด เซนนะฮะ เล็กมากเลยนะครับผม ถ้าเทียบกับขาผมมาดูสิ ประมาณช่วงเลยหัวเข่านิดเดียวเอง ความกว้างนะครับ ความกว้างโดยประมาณจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เซนเท่านั้นนะครับผม ไอความยาวเลยเนาะ ก็ความลึกนะครับผม ตัวนี้บันไดมันพับได้ อ่า ลองพับให้ดูก่อน ถ้าพับได้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เซนเท่านั้นนะฮะ ถือว่าเล็กมากๆนะ ก็คือศอกเดียวประมาณครับ รถ สิบสี่ นิ้วนี้เหมาะกับใครบ้าง ถ้า สิบสี่ นิ้วโดยทั่วไปก็คือจะเป็นรถที่ใช้งานง่ายนะครับผม ขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ นี่ครับผม สามารถอุ้มพกพาได้ง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับตัวนี้ และที่สำคัญชุดติดตั้งที่ทาง Backer ติดตั้งมาก็คือจานเป็นกระโหลกกวงมาแล้วนะครับผม มีเกียร์ให้ด้วยนะครับ มีเกียร์อีกสาม speed นะฮะ ชุดเบรกเป็นตัวนี้เป็นริมเบรกนะครับผม นี่ครับเฟรมอลูนะฮะ สวยงามน่าใช้ หรือใครอยากดูสเปคเต็มๆเนี่ยไปดูได้ที่ตัว YouTube ของ LEGO BIKE ก็ได้ครับ หรือพิมพ์เลย h a s i Backer นะครับ จะเห็นขึ้นมาเยอะเลยครับผม ตัวนี้เป็นอีกรุ่นที่ขายดี ราคาของเขาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หากใครอยากได้รถพับ เก๋ๆแบบนี้นะฮะ ลองดู เดี๋ยวผมจะมากางให้ดูว่าถ้ากางแล้วเนี่ยมันจะขนาดเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนในการกางนะฮะ เจ้าตัว Backer h a s i ตัวนี้นะครับ แล้วก็พอกางเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูว่าเวลากางเสร็จแล้วเนี่ย ขนาดของน้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนการกางก็สบายๆครับ ง่ายมากๆเลยนะฮะ คุณสุภาพสตรีก็ทำได้นะครับผม หรือบางคนเขาก็ชอบซื้อให้น้องๆเนาะ ที่แบบวัยประถมอย่างเงี้ยปั่นก็คือมันจะ เขาเรียกว่าใช้ได้ยาวๆกว่านะครับผมตัวนี้ เท่านี้เองเสร็จแล้วปั่นได้แล้วเนี่ย นี่ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาวัดขนาดดูว่า ถ้ากางออกแล้วเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะครับผม อย่างตัวนี้นะครับ ระหว่างฐานหน้าล้อหน้าเอาเอายางกันด้วยกัน ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ ความยาวนะครับผม แล้วตัวความสูงนะครับ ถึงปลายแฮนด์ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่เซนนะฮะตัวนี้ นะครับผม อย่างผมก็สามารถใช้งานได้ปั่นได้นะตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวปลดล็อกสามารถปรับระดับให้เข้ากับความสูงของคนได้นะฮะ อะไรดีครับเฟรมเป็นอลูด้วยน่าใช้มากๆเลยตัวนี้ แถมมีเกียร์ให้ได้ดีต่างหากนะครับใครที่ว่าแบบบางทีล้อสิบสี่นิ้วแล้วว่ามันปั่นยากมัน ซอยขาเยอะอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้เกียร์เข้าช่วยได้นะฮะ นี่ครับผมประมาณนี้เนี่ยผมก็ปั่นได้แล้วขนาดไซส์ของเจ้า Backer วี สี่ นะครับว่าเราพับแล้วใช้งานแล้วเนี่ยขนาดเนี่ยมันจะเล็กกระทัดรัดขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลย เกริ่นข้างนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดล้อสิบหกนิ้วนะครับจะเป็นขนาดเอ่อตัวยางจะเป็นยางทับนะฮะ ตัวนี้นะครับพับแล้วเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเซนเท่านั้นเองนะครับ ใส่รถพวกอีโคคาร์เนี่ยใส่ได้ครับใช้งานได้เลยอ่านะฮะจะดูความ ยาวกันบ้างนะครับผม จากหัวถึงท้ายจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับตัวนี้อ่าแล้วเรื่องความลึกนะครับผมความลึกตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเซนเท่านั้นนะครับโดยประมาณครับตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับเจ้าตัวนี้ วี สี่ เนี่ยเรียกได้ว่านักศึกษาคนไปทำงานหรือออกกำลังกายก็ใช้งานได้นะครับด้วยที่ว่าขนาดร้อยสิบหกนิ้วนะฮะพับได้กระทัดรัดแล้วก็เล็กแบบนี้นะครับน่าใช้งานมากเลยสเปคจริงๆเนี่ยผมเคยทำไปแล้วในช่องของ LEGO BIKE นะครับผมลองเข้าไปดูกันได้แต่วันนี้จะแนะนำคร่าวๆให้ฟังก่อนก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดสิบหกนิ้วก็จริงนะครับแต่มีเกียร์ให้ด้วยนะครับถึงสิบ speed เลยนะครับตัวนี้ ทดเรื่องของตัวเวลาขึ้นสะพานขึ้นเนินนะครับ ช่วยปั่นเบาแรงทำให้ตัวขาเนี่ยคนปั่นเนี่ยไม่ใหญ่นะครับ ใช้งานได้นะครับผม นี่อีกที่จุดหนึ่งที่อยากแนะนำคือตัวกระโหลกกวงนะครับ ตัวนี้เป็นกระโหลกกวงติดตั้งให้เลย ไม่ต้องไปอัปเกรดแล้วนะครับครับผมทาง Backer นี่จัดตัวแพงมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นเฟรม chromoly นะครับ จะมีความใช้งานได้ดีนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีครับ และทนกว่าเหล็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นสนิมได้ยากกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมากางให้ดูว่าเจ้าตัวนี้เวลากางเสร็จแล้วเนี่ยขนาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะเอาละครับผมวันนี้จะมากางปีก เอ้ยไม่ให้กางรถพับให้ดูกันนะฮะว่าเจ้า วี สี่ ตัวนี้นะครับ เวลากางเนี่ยมันจะ ขนาดไหนกันเชียวนะฮะ อย่างที่บอกครับรถพับของ Backer ทุกรุ่นเนี่ยจุดพับแข็งแรงมากนะฮะแล้วก็ การกางเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับผมตัวนี้ นี่ ผมว่าถ้านับจริงๆ หรือกางจริงๆอ่ะไม่ถึง ยี่สิบ วินะ เสร็จแล้ว นี่ตัวนี้สามารถแฮนด์ปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับ ใครที่บอกว่าเอ้ย แฮนด์ปรับได้ไหมอย่างที่แบบปรับได้ขึ้นลงได้ให้เหมาะกับผู้ปั่นตัวนี้ทำได้นะครับผม Backer วี สี่ นะครับผม หลักอานเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ มี ซี เอ็น ซี ด้วยนะครับตัวนี้ นี่กางมาได้ปั๊บ อึ๊บ เสร็จแล้ว พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ ราคานะครับผมเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอมากๆนะฮะปกติราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับผม ย้ำนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะฮะแต่เราไม่ขายครับ เราขายเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะเล่นเองตบเองเลย เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับผม สเปคดีๆแบบนี้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่หรือยังไม่รู้เนี่ยลองเอาไปเช็คดูได้นะครับผมว่าสเปคนี้ราคานี้ถือว่า คุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ในท้องตลาดนี่หาคู่แข่งได้ยากเลย เอาขนาดคร่าวๆก่อนอย่างผมนี่นะฮะ ถ้าความสูงจริงๆอ่ะมันปรับได้นะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะฮะ ขึ้นมาได้อีกนะครับ เพราะหลักอานเขายาวมากนะฮะตัวนี้กะใช้คร่าวๆเนี่ย มันอยู่ที่ช่วงเอว ใช้คนปั่นนะ คือกลางปุ๊บช่วงเอวเนี่ยประมาณนี้คือปั่นได้เลย นะครับผมประมาณที่ แปดสิบ เซนนะครับ คือจริงๆอ่ะหลักอานเขาทำเผื่อมายาวมากแล้วแต่คนปั่นนะครับผมว่าขนาดไหนนะครับ จากฐานถึงฐานนะฮะเออ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เซนโดยประมาณ นี่ครับผม เก็บในหอ ในห้องพักนะครับผมในคอนโดนะฮะอย่างนี้ก็สามารถเก็บพับได้สบายๆหรือใช้ไปจ่ายตลาดซื้อของออกกำลังกายก็ใช้งานได้นะครับ อีกนิดนึงเพิ่มเติมลืม ระบบเบรกของเขานะครับ ตัวนี้เป็นระบบดิสเบรกแบบ full hydraulic นะคือดิสน้ำมันทั้งเส้นเลยนะครับ ทั้งระบบเลย นะครับใบดิสก็เป็นใบดิสแต่งสองชั้นด้วย แนะนำ Backer วี สี่ นะครับตัวนี้เฟรม chromoly น่าใช้มากครับผมตัวนี้สายเอกลักษณ์แฟชั่น cool cool ต้องยกให้เจ้าตัวนี้นะครับ Backer Gravity นะครับจริงๆตัว Gravity เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสเปคนะฮะจะมี Gravity Gravity X ที่เป็นหก speed แล้วก็ Gravity เอ็กซ์ ซี ตัวนี้นะครับเป็นตัวล้อคาร์บอนนะครับสวยงามใช้ได้จริงๆนะฮะตัวนี้ใครที่สาย chic chic cool cool อยากเข็นแบบนี้นะครับผมนี่ แนะนำครับตัวนี้เข็นในตลาดไปตลาดไปเเขาเรียกว่าตลาดกลางคืนเนี้ยสวยๆเท่ๆต้องยกให้เขาเลยเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนว่าตัวนี้เนี่ยครับความสูงความกว้างความลึกเท่าไหร่นะฮะคร่าวๆโดยประมาณครับความสูงของเขาจะอยู่ที่ แต่ หกสิบสามเซน นะครับผม ตัวความกว้างนะครับ คร่าวๆนะฮะประมาณ ยี่สิบแปดเซนนะครับผมโอ้เล็กมากเลยนะแล้วความลึกนะฮะ ความลึกของเขาอยู่ที่ ประมาณสามสิบเซนสามสิบสามเซนเท่านั้นเองครับผมตัวนี้ถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับ ด้วยที่ตัวนี้ทำไมมันถึงมีความเขาเรียกว่านะเอกลักษณ์อย่างนี้คือการพับที่มีความง่ายนะครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาดล้อสิบหกนิ้วเท่าตัว วี สี่ เมื่อกี้นี้เลยแต่การพับจะต่างกันเฟรมเป็น chromoly เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยเวลากางออกเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูสเปครายละเอียดกันอีกทีนึงครับผม เอาละครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง step แรกที่พอกางเสร็จแล้วก็จะใช้งานได้อย่างนี้นะฮะ ก็ใครที่เรียกว่าไปเดินตลาดตลาดนัดหรือว่า ตามพวกถนนนะฮะก็สามารถเข็นเจ้าตัวนี้ไปด้วยได้นะครับผมอย่างนี้นะฮะไม่ต้องเหนื่อยในการยกเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เข็นไปได้เลย หรือ ถ้าใครจะปั่นนะครับยกเบาะขึ้นมาอย่างนี้ฟึบ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบระบบ auto lock นะฮะเพียงเท่านี้ก็สามารถขึ้นปั่นใช้งานได้เลยนะครับผม อ่าง่ายๆมากแบบนี้เลยพับเก็บ นี่ครับแค่นี้แจ๋วไปเลยไหมฮะน่าใช้มากเลยกับเจ้าตัวรุ่น Gravity เอ็กซ์ ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทางเขาติดตั้งมาให้ก็คือ นี่ตัวนี้เป็นน้องสูบพกพานะครับติดตั้งมาให้ด้วย แจ๋วจริงๆครับกับเจ้ารุ่นนี้นะฮะจาก Backer นะครับผม Gravity เอ็กซ์ ซี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ของ Sturmey Archer นะครับผมข้างในตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ดุมนะครับมีสาม speed แล้วก็จะมีเฟืองนะครับ ในการตบขึ้นตบลงอีกสอง สองใบเฟืองนะฮะตัวนี้รวมๆแล้วคือจะเป็นเหมือนตัวหก speed นะครับน่าใช้มากนะฮะส่วนเรื่องราคาตัวนี้อยู่ที่ สอง หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มมากๆ สวยมากด้วยตัวนี้ ใครที่เป็นสายเขาเรียกว่าแฟชั่นชิคๆ cool ๆนะครับ แนะนำนะครับกับเจ้าตัวนี้ Gravity เอ็กซ์ ซี พับง่ายน่าใช้แล้วก็เข็นไปไหนก็ได้ด้วยนะครับ ตัวต่อมานะครับผมใครที่ว่า สิบสี่ กับ สิบหก ยังลังเลนะครับ ขออีกนิดนึง เรามีให้นะครับตัว Backer นะครับเอ่อ Backer เนี่ยมีรถพับเป็น สิบ รุ่นเลยนะครับ แต่วันนี้เรามาเสนอกันทีละตัวทีละตัวเลย ตัวนี้จะเป็นตัวไอคอนนะฮะ จุดเด่นเลยเรื่องของตัวเฟรม เฟรมอลูมิเนียมนะครับผม แล้วก็ตัวจานเป็นกระโหลกกวางนะฮะ และตัวนี้ใช้ตีนผี ตีนผีนะครับคืออะไรอ่าบางคนไม่รู้มา ตัวนี้ครับตัวตีนผีนะครับจะเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัว ปรับเกียร์เฟืองหลังครับ เป็นตัวขยับโซ่นะฮะ ตัวนี้นะครับมีเฟืองหรือเกียร์ให้เล่นถึง สิบ speed เลยนะครับผม ใครที่บอกว่ารถพับเกียร์น้อยนะครับ ตัวนี้นะฮะเกียร์จุจุเน้นๆ ให้ใช้กันเลยนะครับผม อย่างที่บอกครับวันนี้จะนำมาวัดขนาดของตัวไซส์กันก่อนว่าเวลาพับเนี่ยเขาเหลือเท่าไหร่ใหญ่ไหมเอาขึ้นรถเก๋งอะไรพวกนี้จริงๆมันขึ้นได้นะ แต่ผมจะวัดให้ดูอีกทีหนึ่งความสูงก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง เซนเท่านั้นนะครับ หน้าถึงท้ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนอ่าโดยประมาณนะไม่ใหญ่เลยนะตัวนี้แล้วความลึกนะครับของเขาจะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า ประมาณ สามสี่ สามห้า เซนเท่านั้นเองนะฮะ ผ่านขนาดพับกระทัดรัดมากเลยนะครับ อุ้มหิ้วก็สบายนะฮะตัวนี้ ใช้งานได้ดีมากเลย ตัวนี้นะครับก็คือที่เป็น ยี่สิบ นิ้วเนี่ยก็คืออาจจะเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่นิดนึง หรือใครที่ใช้เรียกว่าถนนในเมืองนะครับ เรียกว่าอัตราเร่งการปั่นจะสบายกว่า จะ save แรงคนปั่นได้มากกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับเวลาซอยหรือว่าเวลาเราปั่นนะครับ จะ มีอัตราเร่งการปั่นที่ smooth แล้วก็จะไม่ซอยขาเยอะเกินไป ยังไม่พออย่างที่บอกตัวนี้เขามีเกียร์ให้เล่นด้วยนะครับ ขึ้นทางลาดทางชันสะพานพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้อัตราทดของเกียร์เนี่ยเข้าช่วยได้นะครับเรียกได้ว่า Backer ทำสเปคออกมาเนี่ยได้น่าสนใจมากๆเลย จริงๆแล้วการขึ้นคอนโด เก็บไว้ในห้องหรือว่าในหอนักศึกษาเนี่ยผมว่าก็ทำได้นะ เพราะว่าขนาดมันเล็กมากๆเลยนะครับ นี่ บางมากเลยนะ น่าใช้งาน เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการกางให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะกางได้ง่ายขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับ เดี๋ยวจะมากางตัว Backer Icon ให้ดูครับว่า มันจะกางง่ายขนาดไหนนะครับ จริงๆ ง่ายจริงๆนะฮะ ให้เราพับออกมาก่อนเลยปั๊บ นี่ครับผม ตัวพับนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ตัววัสดุที่เป็นเฟรมอลูนี่ก็หนามากด้วยนะฮะ นี่ step ที่หนึ่ง step ที่สองพับคอลงไป ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวเดือยอยู่นะฮะ นี่ครับผม มีตัวกันคายด้วยนะครับ ล็อกอีกชั้นหนึ่ง ตัดตัวนี้ลงมานะครับ นี่ก็ดึงประมาณถึงช่วงเอว นะครับของผู้ปั่นนะ ก็จะได้ไซส์ขนาดมาตรฐาน และตัวนี้มีฟังก์ชันเสริมก็คือตัวบันไดนะครับ บันไดตัวนี้จะเป็นบันไดปลดเดียวติดตั้งมาให้นี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ปลดออกมานะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับตรงนี้ อ่า นี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะฮะ เดี๋ยวดูสเปคกันคร่าวๆอีกทีนึงก่อนที่บอกก็คือจะเป็นจานกระโหลกกวงเนาะ เฟรมเป็นอลูมิเนียม แล้วก็จมูกตัวนี้นะครับ ไว้ใส่อะไร ไว้ใส่พวกกระเป๋าที่เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ติดตั้งได้เลย ติดกระเป๋าได้ ติดกระเป๋าโน้ตบุ๊กได้นะครับ ที่เป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ พกพาไปใช้งานได้เลยนะฮะตัวนี้ แถมตัวคอก็เป็นตัวคอแบบล็อกสองชั้นนะครับ สามารถปรับขนาดแฮนด์ขึ้นลงได้นะฮะว่าสูงไปเตี้ยไปปรับได้ด้วยนะครับ เจ๋งจริงๆครับตัวนี้ ยังไม่พอ ผมเจอเยอะมากเลย ลูกค้าถามว่ามีขาตั้งไหมรถพับเนี่ย นี่ตัวนี้มีขาตั้งให้ด้วย เป็นขาตั้งจากทางโรงงานนะครับ ติดตั้งมาให้เลยนะครับ ใครที่ต้องการรถพับ คือบางทีบางคนจอดก็ขี้เกียจพับอะเนาะ จอดไปซื้อของไปตลาดหรือว่าจอดไว้หน้าบ้านเนี้ยไม่อยากพับก็ นี่ใช้ขาตั้งตั้งได้เลยนะครับ สวยด้วยดีด้วย น่าใช้งานจริงๆตัวนี้ เฮ้ยยังไม่หมด ตัวระบบเบรกของเขาก็จะเป็นระบบเบรกแบบดิสน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับใบดิสน้ำมันนะฮะ เบรกดี นี่ครับ เบรกดีแบบ กึกๆอย่างนี้เลยนะฮะ เบรกดีมากนะครับผมแล้วก็หนึบมากด้วยนะฮะดูแลรักษาก็ง่ายนะครับผมเรื่องราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวให้ฟังนิดนึง นี่ เห็นไหมครับล้อแบริ่งด้วยนะฮะน่าสนใจมากๆนะครับใครที่อยากได้รถพับไว้ไปเรียนไปทำงานนะครับผมตัวนี้แนะนำนะครับ Backer Icon นะฮะ Backer E-Cosmo แซด เก้า นะครับผม ซี เก้า นะฮะ ใครที่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วแบบยางจุดยังใหญ่ไม่พอ ยังขอ racing กว่านี้แนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นยางขนาด ยี่สิบ นิ้วแต่เป็นยางทับนะครับสไตล์ racing จ๋าๆมาเลยนะครับผม คอนเซปต์ของวิดีโอนี้คือเราจะมา วัดขนาดความสูงความ กว้างของตัวจักรยานให้ดูครับว่าเวลาพับเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ครับเพราะลูกค้าถามหากันมาเยอะมากนะครับ ตัวนี้ความสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม เซนเท่านั้นนะครับผมจากหัวถึงท้ายนะฮะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนครับผมและความลึกนะครับผม อยู่ที่โดยประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า เซน สามสิบห้า เซนเท่านั้นเองนะครับผมเล็กมากนะฮะ ขึ้นรถเก๋งอีโคคาร์สามารถใช้งานได้นะครับผมอย่างที่บอกว่าใครสาย racing เนาะ จะได้รถพับนะครับผมตัวนี้นะครับชุดเกียร์ก็ตัวตีนผีนี้จะเป็นตัว Shimano Sora นะครับ ตัวเฟืองของเขาจะเป็นแบบเก้า speed นะครับไอ้เก้า speed จะคืออะไรอย่างนี้คือนะฮะคือคือจะเป็นเฟืองแบบว่าเรียงกันทั้งหมดเก้าใบนะครับผมตัวนี้ก็คือเฟืองใหญ่ใบใหญ่เนี่ยจะใช้ขึ้นเขานะฮะใบเล็กหรือใบกลางๆเนี่ยก็จะปั่นทางเรียบพวกนี้ใช้งานได้นะครับผมคือรองรับทั้งการปั่นทางเรียบทางขึ้นเขานะครับและมีอัตราทดให้เหมาะกับรอบขาในการปั่นด้วยนะครับครับตัวนี้ก็เป็นกระโหลกกวงอีกแล้วนะครับผม Backer นี่ให้แต่คุ้มๆเน้นๆมานะครับ นะฮะกระโหลกกวงนี้จริงๆชุดหนึ่งเนี่ยมีประมาณเกือบ สองพัน นะครับ ตัวนี้ Backer ติดตั้งมาให้เลย แล้วตัวนี้จะเป็นใบจานหน้าแบบสองใบด้วย หลังเก้าหน้าสองเป็นสิบแปด speed นะครับ อัตราทดเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามากางให้ดูว่าเจ้า Backer e-Cosmo ตัวนี้การกางกันง่ายแค่ไหนนะครับ ลองดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรามากางให้ดูครับว่าเจ้า e-Cosmo ตัวนี้มันจะกางง่ายกันขนาดไหนนะครับผม อย่างแรกนะครับ นี่ รถพับที่ดีนะครับ จุดพับต้องแข็งแรงนะครับผมต้องหนาต้องแข็งแรงต้องสามารถพับได้แล้วก็ไม่โยกนะครับเวลาเราปั่นนะฮะ นี่ครับผม งานจุดพับของเขาแต่ละจุดเนี่ยจะเป็นอลูนะครับแน่นหนามากๆเลยนะฮะ ปรับระดับขึ้นลงได้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถปรับพับได้นะครับ องศาของแฮนด์นะฮะ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะใครที่เป็นสาย รถพับนะครับ ต้องโดนครับตัวนี้ ตัวอะไหล่ที่เขาให้มาเฟรมอลูมิเนียมนะครับ สีสวยอย่างนี้นะฮะรถพับยี่สิบนิ้วนะครับเป็น ยางทับเนาะไอเทมที่หลายคนรอคอย เฮ้ยน้องมีขาตั้งนะฮะ ใครที่สายช้อปปิ้งจ่ายตลาดนะครับผมเวลาเราไปซื้อของเสร็จเดี๋ยวเราเข็นไปตลาดเนาะเพราะตัวนี้บันไดมันพับได้ใช่ไหมฮะ นี่บันไดมันพับได้อย่างนี้ นี่ครับผมก็เข็นไปด้วยแขวนของไปด้วยนะครับตั้งจอดหรือบางคนถึงบ้านแล้วไม่อยากพับก็ ตั้งขาตั้งจอดได้อย่างนี้เลยเท่สะดวกใช้งานได้ด้วยนะครับผมไม่พอ จมูกข้างหน้ามีให้อีกอะแดปเตอร์ไว้สำหรับใส่กระเป๋านะครับ ขนของสัมภาระโน้ตบุ๊กหรือพวกนี้ก็สามารถติดตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบเบรกตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกนะครับหน้าหลังเลยตัวนี้จะเป็นของ Tektro นะครับผมปั๊มดิสนะฮะแบรนด์ดังจากไต้หวันอีกแล้ว งานสวยมากๆนะครับน่าใช้มากๆเลย กับรถพับแบบนี้นะครับผม น้ำหนักเบา พกพาได้นะครับ และที่สำคัญยี่สิบนิ้วตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็น racing เนาะ ปั่นในเมือง ปั่นเขาเรียกว่าปั่นความเร็วหรือออกกำลังกายเนี่ยน่าใช้มากๆเพราะตัวดุมพวกนี้ก็จะเป็นแบริ่งแล้วก็ ชุดอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนเรื่องราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีกเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไปเช็คดูได้นะฮะคุ้มกว่านี้หายากนะครับผม